วงการโดรนต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ Antigravity ประกาศเปิดตัว A1 โดรนถ่ายภาพความละเอียดระดับ 8K แบบ 360 องศา All in One ตัวแรกของโลก ที่ผู้เชี่ยวชาญยืนยันออกมาหลายเสียงแล้วนะครับว่า นี่คือนวัตกรรมที่จะเข้ามาปฏิวัติการบินอย่างแท้จริง โดรนตัวนี้ทำให้ลืมภาพการก้มหน้ามองจอบนรีโมทแบบเดิมๆไปได้เลย เพราะว่า A1 มาพร้อมกับคอนเซปต์ Headset First ทำงานคู่กับหน้าจอ Micro OLED สุดคมชัด ให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในห้องนักบินส่วนตัว ควบคุมง่ายๆ เพียงแค่เอียงมือหรือว่าขยับร่างกายผ่าน Grip Controller มอบอิสระเสมือนว่าคุณกำลังติดปีกอยู่บนท้องฟ้าจริง ๆ เลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าด้วยความสามารถในการถ่ายภาพความละเอียดระดับ 8K แบบ 360 องศา กลายเป็นทีเด็ดที่ทำให้โดรนรุ่นนี้บินลอดใต้ตึกหรือว่ามุมเงย 90 องศาทำได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ Creator สามารถเลือกมุมกล้องหรือว่าทำเอฟเฟกต์ Tiny Planet ในขั้นตอนการตัดต่อ เรียกได้ว่าบินรอบเดียวได้ครบทุกมุมมอง ในเรื่องของการพกพานะครับ เจ้าโดรนตัวนี้หนักเพียง 249 กิโลกรัมเมื่อใช้แบตเตอรี่มาตรฐาน ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้ไม่ต้องจดทะเบียนในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐ บินได้นาน 24 นาที และต้านลมได้ถึงระดับ 5 แต่มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยก็คือบินถอยหลังไม่ได้ และต้องใช้ในพื้นที่ราบสนิทในการลงจอด Antigravity A1 วางจำหน่ายแล้วใน 3 รูปแบบ เริ่มต้นที่ชุด Standard ประมาณ 55,200 บาท ไปจนถึงตัวท็อปสุดนะครับ Infinity Bundle ที่ประมาณ 69,000 บาท ใครที่กำลังมองหาของเล่นรับปีใหม่ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ